ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ เป็นคลิปที่สองนะครับยังอยู่ที่ อำเภอดอนเจดีย์ครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูรถสองคันนี้ครับนะฮะรีวิวพร้อมกันเลยสองคันเลยนะครับ นี่ฮะ สองคันเลยครับผมวันนี้ เป็นรถโรงเรียนนะครับ คันนี้น่าจะยาวคันเล็กนี่น่าจะยาวประมาณเจ็ดเมตรครับเจ็ดเมตรช่วงล่างเป็น อีซู นะครับ ช่วงล่างเป็น อีซู นะฮะ ตัวนี้สภาพยังโอเคเลยนะครับ ตัวถังอะไรยังโอเคอยู่ คันเล็กนะครับอันนี้จะเป็นคันใหญ่ครับเป็นยางเก้าร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นยางเก้าร้อย คันใหญ่ครับคันนี้ เป็นคัสซี อีซู สองหนึ่งศูนย์นะครับ โอ้โหทอยเสียออกกลางเลย <laughs> เป็นเฟืองท้ายช่วงล่างเป็นของ isuzu ที เอ็กซ์ นะครับหมวกเก๊ก ใช้เป็นยางเก้าร้อยครับ ตัวนี้อยู่ประมาณแปด แปดเมตรนะครับ คันนี้ ก็ ไม่ใหญ่มากครับ เนี่ยคัสซีโอเคเลยครับสวยๆเลย อีซู เนี่ยหมวกเก๊กครับ อันนี้ผมดูแล้วนะวันนี้ผมอยู่อยู่สุพรรณอยู่วันที่สองแล้วนะครับ คือมา ภาคกลางเนี่ย สามวันแล้วนะครับ สามวันนี้แล้วครับนอนสองคืนแล้วครับ เนี่ยเปิดประตูไว้อย่างนี้ก็ ซากครับนก <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นรถ น่าจะเป็นรถข้าราชการเก่ามั้งครับ นี่ฮะ เป็นตัวถังกว้างๆครับ โอ้โหนกตายเพียบเลยครับเข้ามาออกไม่ได้ครับ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ฮีโน่นะครับ อี เอช เจ็ดร้อย คันนี้นะครับห้าเกียร์ นี่ฮะ ห้าเกียร์ พวงมาลัย power ด้วยนะฮะ เฮ้ยตัวนี้ power ทำไมมัน มีกระปุก power น่าจะตัด power ออกนะเพราะว่าเครื่องพวกนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี่นะ ตัวนี้แปลกจริงๆครับ อี เอช เจ็ดร้อย แต่ มีปั๊มเสียบหน้า ปกติ อี เอช เจ็ดร้อย ผมไม่เคยเจอเลยนะที่มีปั๊ม power เสียบ ข้างหน้าเครื่องนะถ้าไม่มีปั๊มลมนะ แต่ตัวนี้มันตัวไม่มีปั๊มลมนะครับเป็นลมดูด ไม่ใช่ลมดันแต่มีตัวเสียบเดี๋ยวไปดูก่อนครับคันนี้แปลกจริงๆจับก็เปื้อนเลยครับ เดี๋ยวไปดูครับ ไปดูกัน เช็ดมือก่อน ได้สี่คันครับ คันเมื่อวานนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ คันเมื่อวานโบราณสุดๆเลยครับ สวยด้วยครับรถ สภาพดีเลยไม่ผุนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย แปลกจริงๆครับ เนี่ย เห็นไหม เฮ้ย ตัวนี้ก็มีด้วยเหรอ โอ้โหเพิ่งเคยเจอเครื่องตัวนี้ มีปั๊ม power เสียบหน้าด้วย นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยววันนี้รถสไลด์เขาจะมารับครับวันนี้ นะฮะ คันนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้แต่ทะเบียนจะครบนะเป็นชื่อของ เจ้าของรถเลยนะครับตัวนี้ แต่ทะเบียนก็ขาดหลายปีครับขาดเกินแล้วนะครับ ทะเบียนสองหนึ่งศูนย์ นะฮะ แต่คันนี้ก็ทรงโอเคครับตัวถังก็ยัง ยังสะอาดสะอ้านครับ คันไม่ใหญ่ครับนี่ครับคันแคบๆครับ นี่ฮะ แต่คันนี้ก็พิเศษหน่อยครับ โหคันนี้น่ารักมากเลย หน้าต่างก็เป็นรุ่นใหม่หน่อยครับนะฮะเอ้ยไม่ใช่หน้าต่างไอประตูนะครับนะฮะ เป็นประตูรุ่นใหม่ๆมีกระจกด้วยปกติจะไม่มีกระจก จะมีแต่กระจกข้างบนอันนี้เป็นกระจก ข้างล่างข้างบนเลยนะครับ ข้างหลังตัวนี้จะเป็นของ ร้อยสิบ เป็นร้อยแรงครับเป็นร้อยแรงเป็นคัสซีก็ของร้อยแรงนะครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็น เอฟ บี อาร์ แล้วนะฮะหกน็อต ใช้กระทะหกน็อต นะครับ นี่ฮะ คือเขาแปลงก็ไม่ได้ ไม่ได้แปลงคานหน้าครับเป็นแปลงตุ๊กตาแหนบแทนนะครับนะฮะ ตีกล่องออกมา แล้วก็ ยื่นตุ๊กตาให้มันตรงกับคานหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Isuzu ไม่แน่ใจว่าเป็นร้อยสิบสิบฝาขาวหรือว่าเป็นร้อยแรงนะครับแต่ พิเศษสุดครับคันนี้นะครับคือเกียร์ครับ เป็นหกเกียร์ครับ นี่ฮะ หกเกียร์เสื้อตารางครับ คือเขาแปลงหัวหมูมาเรียบร้อยแล้วครับนะฮะใส่กับเครื่องสี่สูบครับใครหาเกียร์ใส่เครื่องสี่สูบก็ ลองมาดูครับ เกียร์ตัวนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม แต่ส่วนมากเกียร์ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันรถเล็กแต่ใส่ เกียร์ซับเริ่มเทิมเลย เกียร์ล็อกกี้เสื้อตารางร้อยเจ็ดห้าด้วยนะ แจ๋วจริงๆครับ นี่ฮะภายในเดี๋ยวไปดูภายในครับ คันนี้คือ มีเอกสารมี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 เล่มนะครับแต่เป็น ชื่อเจ้าของเดิมเขาอยู่ที่ กรุงเทพนะครับเป็นป้ายแถวภาคกลางแถวกลางๆนั่นแหละครับ นี่ฮะ โอเคเลยครับโอ้โหสูงมาก เนี่ยไม่ได้ก้มหัวเลยประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยแปดสิบจากพื้นนะครับนี่ฮะ โอ้โหโอเคเลยครับตู้ตัวนี้ สวยสุดแล้วครับรถ ในล็อกนี้ครับล็อก มาจากสุพรรณเอ้ยเออมาจากสุพรรณ นะฮะ พวกตะคงตะเข็บตู้ยังโอเคเลยนะครับเนี่ยพวกคอนโซลคอนโซล ยังโอเคเลย เนี่ยแต่เครื่องนี่ ไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหมเพราะว่าไม่ได้ลองสักคันเลยนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์ ไม่ร้อยแรงก็ร้อยสิบฝาขาวแล้วครับแต่ ผมจะเอียงเอียงไปทางร้อย แรงมากกว่า สี่ บี บี มากกว่านะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่มี power นะครับรถคันนี้ไม่มี power มาขายตาม ไปเลยนะครับใครอยากได้เล่มก็ เดี๋ยวไปตามเอาครับ แต่ อันนี้สุดละ นี่ฮะเกียร์ เขาแปลงแบบ ลูกหมากยึดกับ อันนี้เลยครับไม่ใส่ตัวนี้นะไม่ใส่ตัวนี้ครับ เป็นหกเกียร์นะครับ เสื้อตารางโอ้โห เบรกมือก็ยังมีครับตอนนี้สวยเลย รถบัสเล็กใส่หกสูบ เอ้ยใส่สี่สูบหกเกียร์ จะเอาแรงไปไหนครับ ส่วนมากรถภาคกลางส่วนมากมีแต่ บางคนบางไงเจ้าก็ใส่หกสูบเลยนะ รถ เล็กๆขนาดนี้นะครับเป็นรถเขียวๆแต่ก่อนอะแต่อันนี้ไม่ใช่รถเขียวแล้วครับเพราะว่ามัน ดูลักษณะแล้วไม่ใช่รถเขียวเพราะว่าสภาพมันยังโอเคเลย เนี่ยกระจกก็เข้ามาข้างในไม่อึดอัดนะ เพราะว่ากระจกข้างบนนี่มันมันใสแล้วก็กว้างนะครับ มันสูงด้วยครับ มาเดี๋ยวมารอรถสไลด์ครับ เออ เดี๋ยวรอรถสไลด์มีแบตไหมนี่ โอ้ตัวนี้มีแบตด้วยครับ แบตน่าจะบวมแล้วนะฮะตัวนี้บวมแล้ว ใกล้จะระเบิดแล้วครับ เพราะว่ารถ มันมีรถจอดอยู่ จอดเยอะครับจอดหลายปี ช่วงโควิดนะครับโควิด โรงเรียนก็ไม่ได้วิ่งครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้มีแบตเตอรี่ไหมเนี่ย ต้องเช็คก่อนเพราะว่ามันรถฝากรถสไลด์ไปครับ คือล็อกนี้อ่ะ รถสไลด์ผมจ้างอยู่ห้าหมื่นห้า หกเที่ยวนะครับหกเที่ยว คุยกันหกห้าหมื่นห้ามันจะมีอ่า สุพรรณกับกาฬสินธุ์สี่ แล้วก็จากกาฬสินธุ์นะครับไป ไปรามคำแหงอีก สองครับ ก็เลยเป็นอ่าสี่ครับ เฮ้ย นี่ก็มีแบตด้วยครับ นี่ฮะ มีแบตอยู่สี่ลูกครับ รถสี่คัน นี่ฮะแบตน่าจะไม่มีไฟครับ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน <laughs> เดี๋ยวหายแบตเตอรี่ ชั่งกิโลก็ลูกหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนะ อ่ะ ขาดเลย อ่ะ ไม่เป็นไร มา ใครหาอยู่ครับ หาแบบไหนเดี๋ยวเจอกันที่กาฬสินธุ์ครับ นะล็อกนี้เดี๋ยวจะไปรามคำแหงอีกต่ออีก นะครับ มา ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ สองคันเลยคันนี้นะฮะเหลืออีกคันหนึ่งครับ อยู่อู่ อยู่จอดอยู่อู่ครับอู่ช่างนะครับอยู่ตรงนั้นแหละ วานนี้ก็ไปเล่นกับ ลุงช่างอยู่นะฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ